ตัดกลับมาที่สภาผู้แทนราษฎรกับคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวานนี้ผลสืบเนื่องอันเนื่องมาจากการอภิปรายวันแรกเมื่อวันก่อนเรื่องงบประมาณแน่นอน ภูมิใจไทย หนักเลยเนี่ยน้องไบร์ทอย่างเช่นคุณชาดาไทยเศรษฐ์แล้วก็อีกหลายๆคน
ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีรายงานข่าวระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย ท่านนายกก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ในที่ประชุมครม.ซึ่งก็ประชุมในวันเดียวกันด้วยเนี่ยนะฮะ เป็นการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ แล้วก็ปรากฏว่าระหว่างบางช่วงสัญญาณก็ดูจะมีการขาดขายหายหายไปบ้างเนี่ยนะฮะแต่จับใจความได้ว่าบางช่วงเนี่ยน้องไบร์ทนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมา
ค่ะ อืม
นะฮะ
คือ
ลักษณะก็คือพยายามจะบอกกับพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหม
ใช่คือเหมือนกับท่านตัดพ้อเชิงน้อยใจอะนะคะบอกพรรคร่วมอย่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์เนี่ยอภิปรายวิพากษ์วิจารณ์การจัดทำงบประมาณโดยท่านนายกเนี่ยใช้คำพูดบอกว่าขอให้ช่วยๆกันตรงไหนเกี่ยวข้องก็ให้ช่วยเร่งตอบปากก็ว่าโอเคแต่ปล่อยให้ลูกพรรคซัดโครมโครม
นี่ฮะ และดูมันจะสั่งการให้คุณอนุทินชาญวีรกูลกับคุณสาธิตปิตุเตชะ
รัฐมนตรีว่าการกับรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขไปช่วยชี้แจงในงบส่วนของกระทรวงสาธารณสุขที่ถูกตัดไปแล้วไปได้จากตรงไหนเพิ่มเนี่ยค่ะ
นี่ฮะนี่เป็นรายงานข่าวจากครม.ซึ่งโฆษกรัฐบาลก็แถลงเพิ่มเติม อธิบายขยายความสรุปประเด็นได้ว่างบในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมันยังจะอยู่ในงบกลาง แล้วก็ยังมีงบเงินกู้
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ย้ำเมื่อวานนี้ด้วยในน้องไบร์ทว่ามีงบประมาณในการจัดหาวัคซีนเนี่ยไม่จำกัด ท่านนั้นย้ำในที่ประชุมสภาทีเดียวระหว่างการชี้แจงเนี่ยไปฟังเสียงดูนะฮะ
นะท่านพูดเสียงดังผมก็ พยายามฟังอยู่นะบางทีก็ไม่ค่อยชัดอะในส่วนของการการใช้งบประมาณในเรื่องของ วัคซีนเราได้ใช้งบพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา ไม่มีปัญหาสำหรับเงินงบประมาณในการซื้อวัคซีนสบคเนี่ยไม่ใช่ผมใช้อำนาจคนเดียวนะ เวลาผมประชุมเนี่ยก็รัฐมนตรี เกือบทั้งหมดอยู่ในสบคนี้ด้วยก็ปรึกษาหารือกัน ทั้งผู้ว่าการกรุงเทพมหานครรัฐมนตรีต่างๆที่เกี่ยวข้องหมอที่ปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์ผมตัดสินใจจากตรงนั้น ไม่ใช่ผมไปสั่ง เอาแต่ใจอย่างที่ท่านว่าคงไม่ใช่นะครับท่าน เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไม่ทราบนะ ผมคิดว่าเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่ นะในสถานการณ์ที่ ที่ฉุกเฉินในขณะนี้ผมเรียกว่าฉุกเฉินนะ งบประมาณวัคซีนเนี่ยผมมีไม่จำกัดเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็กราบเรียนว่าเมื่อท่านพูดมาอย่างนี้ ว่าโน่นนี่ใช้ไม่ถูกต้องผมถามว่าวันนี้หนี้สาธารณะมันเพิ่มขึ้นเนี่ยผมใช้หนี้จำนำข้าวเท่าไหร่ ที่ว่าผมยอดยอดสูงเนี่ย ไม่อยากจะย้อนกลับนะ พี่จุด ใช้หนี้ไปแล้ว เจ็ดแสนห้าพัน ล้านเหลือภาระหนี้อีก สองแสนแปดหมื่น ล้านต้องทยอยใช้อีกสิบสองปีหมดภาระขอบคุณครับ
นี่แหละฮะ คือคุณอนุทินชาญวีรกูลเมื่อวานนี้ในที่ประชุมสภา พยายามจะลุกขึ้นชี้แจงต่อจากนายกรัฐมนตรีด้วยในช่วงหัวค่ำเนี่ยนะฮะ คือ มันเป็นจุดสังเกตคุณอนุทินก็เน้นย้ำเนี่ยน้องไบร์ทว่ามันไม่จำกัดจริงๆเรื่องงบประมาณในการซื้อวัคซีนเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ค่ะใช่
รวมถึงงบประมาณอื่นๆ
ค่ะ
เพราะมันมีงบจากเงินกู้แล้วก็รวมถึงงบในส่วนของ งบกลาง ที่มีการจัดสรรทั้งการคัดกรองผู้ติดเชื้อทั้งการซื้อยารักษาและอื่นๆเนี่ยน้องไบร์ท เพราะฉะนั้นก็พยายามอธิบาย แต่มีคนสังเกตสังกาว่าระหว่างคุณอนุทินลุกขึ้นชี้แจง คือแค่ไม่ถึงนาทีท่านนายกเนี่ยเดินออกไป
อืม
ก็เลยตั้งข้อสังเกตกันยกใหญ่เนี่ยนะฮะ
แห่งนี้นะครับเพราะว่าเมื่อเรามีความจำเป็น ที่จะต้องอยู่แค่บางประเด็นที่ผมคิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้อง กราบเรียนชี้แจง ไปยังพี่น้องประชาชนผ่าน สภาแห่งนี้นะครับงบประมาณที่เราได้ เตรียมการเอาไว้นะครับซึ่งไม่ปรากฏอยู่ในสมุดปกขาวนี้แต่ว่าอยู่ในงบกลาง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขมีมีความ
นั่นแหละฮะ ก็จะเห็นภาพก็เลยกลายเป็นประเด็นซึ่งบังเอิญอาจจะจริงๆอาจจะบังเอิญก็ได้
มั่น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือคุณอนุทินลุกพุ่นปุ๊บปุ๊บปั๊บหนึ่งท่านนายกเดินออก